คุณก็เรียนจบมาตั้งสูงอ่ะ นี่คุณไม่อายเลยเหรอคะที่มาเก็บขยะข้างถนนแบบนี้อ่ะ
ผมไม่อายหรอกครับ เพื่อปากท้องและครอบครัว ผมทำได้ทุกอย่างครับ อันนี้คืออะไรครับ
โท
อืม ทอ อืม แล้วนี่ล่ะ อันนี้ใคร
ตันตัน
เออ อืม
อ่ะพี่ฉันรีดสูตรมาให้แล้วนะ
ขอบคุณมากนะลิน
จ้ะพี่
นู ดู
เออ
ดุม
แล้วนี่พี่ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
เออ พี่ว่าเดี๋ยวจะออกไปกินข้างนอกอ่ะ
อืม เออพี่ฉันมีเรื่องจะบอกนะว่าตอนเนี้ยฉันได้งานเป็นเสมียนตรงโรงน้ำแข็งหน้าหมู่บ้านเรานี่เองอะ ก็จะเริ่มงานวันจันทร์นี้แล้ว
อ้าว ลินจะทำงานทำไมไม่บอกพี่อ่ะ แล้วใครจะเลี้ยงดูแลลูก
ฉันก็อยากจะบอกพี่อยู่แหละแต่ว่าช่วงเนี้ย พี่กลับดึกทุกวันเลยแต่เรื่องดูแลลูกอะไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันอะบอกให้แม่มาช่วยดูแลแล้วแหละ วันพรุ่งนี้น่าจะถึงอะ
อย่างนั้นก็แล้วแต่ลินแล้วกันนะ พี่ขอไปทำงานก่อน
จ้ะพี่
อยู่กับแม่อย่าดื้อนะลูก
ขับรถดีๆนะพี่
จ้า
นิปุณดูนี่อันนี้ตัวแม่เป็นตัวสีฟ้า นิปุณเป็นตัวสีอะไร อุ้ย
ประวัติการทำงานของคุณก็น่าสนใจดีนะคะ
แสดงว่าจะรับผมเข้าทำงานใช่ไหมครับ
ทางเราต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าบริษัทเราเพิ่งรับตำแหน่งผู้จัดการไปค่ะ
อย่างนั้นมีตำแหน่งอื่นว่างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ถ้าหากมีตำแหน่งว่างเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะรีบติดต่อคุณไปทันทีเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
นี่ที่เปิดรับสมัครคนสวนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เออตอนนี้ยังรับสมัครอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ยังรับคนงานอยู่ครับ ถ้าคุณสนใจยังไงเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ
ได้เลยครับ คุณช่วยส่ง location ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เอ่อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ อันนี้คุณมาขายประกันอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับคือผมคนที่โทรมาว่าจะมาสมัครงานเป็นคนสวนนะครับ
เอ้าเหรอแต่งตัวดูดีแบบเนี้ยแล้วจะมาทำงานสวนพี่ได้เหรอน้องมันหนักนะ
ทำได้ครับงานอะไรผมก็ทำได้ผมไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วครับ
อืมแต่พี่ให้วันละสามร้อยนะ
สามร้อยก็สามร้อยครับเท่าไหร่ผมก็เอาครับ
แล้วจะมาเริ่มงานให้พี่ได้เมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้เลยก็ได้ครับผมพร้อมทำงานเลย
เฮ้ยน้องพี่ไม่ได้รีบกลับบ้านไปแต่งตัวค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้
เออผมใส่ชุดนี้ทำงานก็ได้ครับผมพร้อมทำงานเลยครับพี่
อ่าอ่าแล้วแต่น้องแล้วกันเดี๋ยวตามพี่มา
ครับ
อ่ะน้องค่าแรงของวันนี้
ขอบคุณครับพี่
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนน้อง
เอ่อมีอะไรเหรอครับพี่
หมวกอะไม่คิดจะคืนพี่เลยเหรอ
อ๋อขอโทษทีครับ อ๋อครับ
เออ
อ่ะนี่พี่ซื้อมาให้ลูก
อ้าว ปกติเราซื้อมาเป็นลังนี่ทำไมพี่ซื้อมาเป็นแพ็คแบบเนี้ย
พอดีว่าพี่เห็นมันลดราคาพี่เลยซื้อมาให้ลูก
จ้ะ แล้วพี่ทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็นิดนึงอะลิน
หรอ ดูหน้าพี่ดิ คล้ำเกรียมแดดไปหมดแล้ว
พอดีว่าช่วงนี้อะพี่ออกไปหาลูกค้าบ่อยก็เลยเจอแดดเยอะน่ะ
อืม เออพี่พรุ่งนี้เช้าอ่ะแม่จะมาถึงแล้วนะตอนหกโมงพี่ไปกับฉันรับแม่ที่อาเขตหน่อยนะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำก่อนนะพอดีว่าเหนียวตัวมากเลยอะ
จ้าพี่งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปอาบน้ำเสร็จนะแล้วก็มากินข้าวพร้อมกันนะ
เออคุณคะ ฉันให้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ใช่คนเมื่อหลายวันก่อนที่มาสมัครในตำแหน่งผู้จัดการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คุณยังไม่ได้งานเลยเหรอ
ได้แล้วครับ เป็นคนสวนอยู่บ้านหลังนู้นนะครับ
แต่คุณก็เรียนจบมาตั้งสูงอ่ะ นี่คุณไม่อายเลยเหรอคะที่มาเก็บขยะข้างถนนแบบนี้อ่ะ
ผมไม่อายหรอกครับ เพื่อปากท้องและครอบครัว ผมทำได้ทุกอย่างครับ
คุณนี่เป็นคนดีจังเลยนะคะ แถมขยันด้วย เออ ถ้าบริษัทฉันมีตำแหน่งว่างเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบติดต่อหาคุณทันทีเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไร
พี่หนึ่ง ทำไมพี่มาเก็บขยะอะไรแถวนี้เนี่ย
แล้วลินมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันตามพี่มาไง ถ้าไม่งั้นอ่ะคงไม่รู้หรอกนะว่าพี่อ่ะมาเก็บขยะข้างถนนแถมไม่พอทำงานเป็นคนสวนบ้านคนอื่นเขาอีกอ่ะ
ก็พี่ไม่มีทางเลือกอะลิน มีอะไรทำได้พี่ก็ทำไป
แล้วพี่ทำไมไม่ยอมบอกรินเลยอ่ะว่าพี่อ่ะถูกจ้างออกนี่ถ้าไม่ใช่พี่ต้าโทรบอกฉันนะฉันคงไม่รู้จนถึงวันนี้อ่ะ
พี่ขอโทษนะลิน พี่ไม่อยากให้ลินอะคิดมากนะ
ฉันรู้พี่ แล้วที่ฉันออกไปทำงานอ่ะเพราะฉันรู้ไงว่าพี่อ่ะตกงานและช่วงนี้ก็ยังลำบากอยู่คราวหลังอ่ะมีอะไรพี่ก็ต้องบอกฉันนะเพราะเราอ่ะเป็นสามีภรรยากันแล้วอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังอะพี่จะไม่โกหกลินอีกนะ มีอะไรพี่จะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย
จ้ะพี่
แป๊บนึงนะลิน มีคนโทรมา
จ้ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณณัฐการใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
โทรมาจากบริษัท Nipoon Yim ค่ะ ตอนนี้คุณณัฐการมีงานหรือยังคะ
ยังเลยครับ
ดีเลยค่ะ ทางบริษัทจะมา confirm ในตำแหน่ง manager คุณณัฐการสะดวกมาทำงานวันจันทร์หน้าไหมคะ
สะดวกครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใครโทรมานะพี่
ก็งานที่พี่ไปสมัครไว้อะเขาเรียกให้พี่ไปทำงานวันจันทร์แล้วอะตอนนี้พี่มีงานใหม่แล้ว
อืมฉันดีใจกับพี่ด้วยนะ
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอเก็บขยะก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยละกันงั้นเดี๋ยวฉันถืออันนี้ให้นะ